เอาแล้วครับตอนนี้นะครับจากสนามมวยลุมพินี ตอนนี้นะครับ แมวส้มกับแมวเทานะครับ ได้ทำการต่อสู้กันนะครับ ก็โอ้โหเริ่มถีบหน้ากันแล้วครับอื้อหืออื้อหืออื้อหือฝั่งแมวส้มก็ถีบคืนนะครับ เอาแขนเข้ามาปัดป้องครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วตอนนี้นะครับกอดคอกันอยู่นะครับ พักเหนื่อยกันก่อน โอเคครับแมวส้มเป็นฝ่ายถอยไปนะครับนะแล้วก็ไปตั้งหลักปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหครับเริ่มเข้าแล้วนะครับ เข้าคุกวงในนะครับ ถอยครับถอยถอยดูชั้นเชิงครับ แล้วก็เข้าตะปบครับอื้อหือ กัดคอ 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 ตอนนี้พี่พิธีกรก็พากไม่ทันนะครับ โอ้โหล็อกล็อกคอตีเข่าครับ เอาแล้วครับตอนนี้ จ้องหน้าจ้องตานะครับ จ้องหน้าจ้องตาอือหือต่อเยอะทีบทีบทีบโอ้โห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  อือหือล็อกคอครับล็อกคออือหือ ตอนนี้นะครับแย็บแย็บเป็นคนละหมัดสองหมัด โอ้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 ปลายคางครับปลายคางหน้าผากครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับตากล้องมองไม่เห็นแล้วนะครับนะโอ้ล็อกคอครับ นะตอนนี้กอดต้องแยกนะครับ ต้องแยกแล้ว โอ้โอ้โอ้นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ จากการต่อสู้ ซึ่งผมเป็นเจ้าของบ้านก็มันนะครับ แต่แม่ผมไม่มันไปด้วยนะครับก็ของพังหมดแล้ว สงสัยต้องเอาไปปล่อยครับสองคู่นี้